สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับการต่อสู้ในภาคเอลบาฟกับกลุ่มหมวกฟางที่ในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็มีร่างยักษ์ทั้งสี่เพื่อเตรียมพร้อมในการต่อสู้กับศัตรูเหมือนกัน เพราะว่าด้วยความที่ว่าเนื้อหาในภาคเอลบาฟชื่อนั้นก็ชัดเจนว่ามันคือเกาะคนยักษ์ มันก็เลยทำให้มีโอกาสสูงมากที่เกาะคนยักษ์เอลบาฟเนี่ยศัตรูที่พวกลูฟี่นั้นจะได้เจอและก็ได้ต่อสู้ด้วย มันก็น่าจะเป็นคนยักษ์ที่มีขนาดตัวที่มันใหญ่มาก ซึ่งในตอนนี้โลกิเขานั้นก็เป็นหนึ่งในคนยักษ์ที่มีโอกาสที่จะเป็นศัตรูของพวกลูฟี่เหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เราได้เห็นนะว่าเนื้อหาในภาคเอลบาฟเนี่ยศัตรูที่พวกลูฟี่นั้นจะได้ต่อสู้ด้วยน่าจะเป็นคนยักษ์ที่มีขนาดตัวที่ใหญ่ซึ่งมันเนี่ยก็อาจจะทำให้กลุ่มหมวกฟางนั้นต่อสู้ได้ยากลำบากพอสมควร แต่ว่าก็แน่นอนนะว่าต่อให้กลุ่มหมวกฟางเนี่ยพวกเขานั้นจะมีขนาดตัวที่มันเล็กกว่าก็ตามนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขานั้นจะต่อสู้ไม่ได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะได้เห็นนะว่านามิ เธอนั้นได้ใช้สายฟ้าขนาดยักษ์ผ่าลงมาที่โลจนเขานั้นได้รับบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นก็จะได้เห็นว่าขนาดตัวเนี่ยมันไม่ได้มีผลที่จะทำให้กลุ่มหมวกฟางนั้นต่อสู้ไม่ได้สักนิด เพราะว่ากลุ่มหมวกฟางนั้นก็จะมีความสามารถในการต่อสู้ทุกคน แถมบางคนก็เคยจัดการศัตรูขนาดยักษ์มาแล้ว แต่ว่าที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นั่นคือความสามารถกลุ่มหมวกฟาง พวกเขาเนี่ยมีความสามารถร่างยักษ์ทั้งสี่เพื่อใช้ในการต่อสู้กับเหล่าคนยักษ์เหมือนกัน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้กลุ่มหมวกฟาง พวกเขาเนี่ยจะได้ใช้ร่างยักษ์ในการปะทะกันกับเผ่าคนยักษ์ที่เป็นศัตรูอะไรแบบนี้นะฮะ และนั่นก็เลยทำให้น่าสนใจนะว่าศึกยักษ์ชนยักษ์ที่มันจะได้เกิดขึ้นในภาคเอลบาฟหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นศึกใหญ่และก็มันขนาดไหน แต่ว่าร่างคนยักษ์กลุ่มหมวกฟางบางคนเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ใหญ่เทียบเท่าคนยักษ์อะไรขนาดนั้น โดยที่ร่างยักษ์ทั้งสี่ที่เราพูดถึงเนี่ยมาเริ่มที่คนแรกก็แน่นอนนะว่าเขาคือลูฟี่ที่ในตอนนี้เขานั้นใช้ร่างเกียร์ห้าในการต่อสู้ใช่ไหมฮะ ซึ่งเราก็จะได้เห็นนะว่าร่างเกียร์ห้าลูฟี่สามารถขยายร่างยักษ์เพื่อใช้ในการต่อสู้ ซึ่งก่อนหน้านี้ในตอนที่ลูฟี่นั้นต่อสู้ไคโดเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะว่าร่างเกียร์ห้ามันสามารถเปลี่ยนร่างเป็นคนยักษ์แล้วก็ซัดไคโดอย่างกับของเล่นในศึกการต่อสู้ในครั้งนั้น เพราะฉะนั้นร่างเกียร์ห้าลูฟี่นี่ก็จะเป็นหนึ่งในความสามารถที่ลูฟี่นั้นสามารถใช้ร่างคนยักษ์เพื่อต่อสู้กับศัตรูในภาคเอลบาฟหลังจากนี้ โดยที่ก่อนหน้านี้เราก็จะได้มีการคุยกันไปนะว่าลูฟี่เนี่ยเขานั้นมีความสามารถเทพดวงเทนิกาซึ่งมันคือความสามารถที่เหมือนกับเจ้าบ้าคนก่อนโดยที่เจ้าบ้าคนก่อนเนี่ยเขานั้นมีขนาดตัวที่มันใหญ่เหมือนกับคนยักษ์มันก็เลยเกิดข้อสงสัยขึ้นมานะว่าเจ้าบ้าคนก่อนเขานั้นจะเป็นเผ่าคนยักษ์หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเจ้าบ้าคนก่อนนั้นเป็นเผ่าคนยักษ์นั่นก็หมายความว่าลูฟี่ที่อยู่ที่เอลบาฟถ้าเกิดว่าเขานั้นใช้ร่างเกียร์ห้าร่างคนยักษ์ขึ้นมาเนี่ยนั่นก็จะหมายความว่าลูฟี่ในตอนนั้นก็จะมีความเหมือนและก็คล้ายคลึงกับเจ้าบ้าคนก่อนทันที และนั่นก็เลยทำให้การต่อสู้ในครั้งนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เหล่าคนยักษ์พวกเขาได้เห็นภาพลูฟี่ที่เหมือนกับเจ้าบ้าคนก่อนก็เป็นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นร่างคนยักษ์คนแรกที่จะได้ใช้กลุ่มหมวกฟางในการต่อสู้เนี่ยนั่นก็คือลูฟี่ที่อยู่ในร่างเกียร์ห้านั่นเอง และคนต่อมาที่มีร่างคนยักษ์มาตั้งแต่ตอนแรกๆเนี่ยนั่นก็คือชอปเปอร์ร่าง monster ซึ่งมันคือร่างกว้างขนาดยักษ์ที่จะเรียกว่าเป็นท่าไม้ตายของชอปเปอร์ก็เรียกได้นะฮะเพราะว่าในตอนนี้ร่าง monster ของชอปเปอร์เนี่ยนอกจากมันจะมีความสามารถและก็พลังที่มันแข็งแกร่งในตอนนี้ชอปเปอร์นั้นยังสามารถควบคุมมันได้แล้วเพราะฉะนั้นที่เอลบาที่มีแต่คนยักษ์เนี่ยถ้าเกิดชอปเปอร์นั้นต้องต่อสู้กับเหล่าคนยักษ์มันก็จะมีโอกาสสูงมากที่ชอปเปอร์เขานั้นจะใช้ร่าง monster ในการต่อสู้เผ่าคนยักษ์หลังจากนี้ และที่น่าสนใจนั่นคือก่อนหน้านี้ชอปเปอร์เนี่ยเขานั้นวิจัยยาในการใช้ร่างซูลองกับเบโปซึ่งนั้นก็น่าสนใจว่าชอปเปอร์เนี่ยเขานั้นจะปรับปรุงตัวยาแล้วก็ใช้ยานั้นกับตัวเองเพื่อทำให้ใช้ร่างซูลองแบบเบโปได้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดชอปเปอร์นั้นสามารถใช้ร่างซูลองได้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ถือได้ว่าเป็นความสามารถใหม่และก็ท่าไม้ตายใหม่ที่มันจะทำให้ชอปเปอร์นั้นมีความสามารถที่แข็งแกร่งและพลังที่มันมากขึ้น มันก็เลยทำให้ในตอนนี้ชอปเปอร์เนี่ยเขานั้นเป็นหนึ่งคนที่มีร่างยักษ์เพื่อใช้ในการต่อกรกับศัตรูคนยักษ์หลังจากนี้ และคนต่อมาคือโรบินที่ในเนื้อหาในภาควาโนะเธอนั้นมีร่างปีศาจซึ่งเราจะได้เห็นนะว่าร่างปีศาจโรบินเนี่ยมันเป็นร่างสีดำมีปีกแล้วก็มีขนาดตัวที่มันใหญ่มากและก่อนหน้านี้ก็จะมีท่าโจมตีที่โรบินเนี่ยเธอนั้นใช้หมัดยักษ์แล้วขายักษ์เพื่อใช้ในการโจมตีศัตรูก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตัวละครของโรบินเนี่ยเธอนั้นสามารถใช้ร่างปีศาจแล้วก็ร่างกายขนาดยักษ์ในการต่อสู้กับศัตรูแถมเนื้อหาในภาคเอลบาฟเนี่ยมันยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับซาโลและก็โรบินซึ่งมันอาจจะมีเรื่องราวดราม่าที่ได้มีการเกิดขึ้น เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่ซาโลนั้นได้ล้มลงซึ่งเราก็ยังไม่รู้สาเหตุนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นจากเรื่องราวพวกนี้ก็อาจจะทำให้โรบินเนี่ยมีบทบาทในการต่อสู้ในภาคเอลบาฟที่มันมากขึ้นและนั่นก็อาจจะทำให้โรบินเนี่ยเธอนั้นได้ใช้ร่างปีศาจขนาดยักษ์เพื่อจัดการศัตรูคนยักษ์ในภาคเอลบาฟก็เป็นได้ และก็มาที่คนสุดท้ายที่น่าจะมีร่างยักษ์ร่างใหม่เนี่ยนั่นก็คือแฟรงกี้ที่ในตอนนี้แฟรงกี้โชกุนนั้นเสียหายแล้วก็พังนะฮะแต่ว่าในตอนนี้เวกพังลิลิธเธอนั้นก็ได้เข้าร่วมการเดินทางกลุ่มหมวกฟางเรียบร้อยแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ลิลิธเนี่ยเธอนั้นคือคนที่ขับเวกฟอร์ศูนย์หนึ่งซึ่งมันคือหุ่นยนต์ที่มีขนาดยักษ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นในเนื้อหาในภาคเอลบาฟแฟรงกี้และก็ลิลิธก็น่าจะได้ร่วมมือกันในการสร้างแฟรงกี้โชกุนขึ้นมาใหม่ซึ่งมันน่าจะเป็นการรวมกันระหว่างวิทยาการนะฮะของแฟรงกี้โชกุนและก็เวกฟอร์ศูนย์หนึ่งซึ่งมันคือหุ่นยักษ์ขนาดใหญ่ตัวใหม่ที่แฟรงกี้และก็ลิลิธร่วมมือกันสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการต่อกรกับคนยักษ์หลังจากนี้ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ในตอนนี้กลุ่มหมวกฟางเนี่ยพวกเขานั้นมีร่างยักษ์ทั้งสี่เพื่อใช้ในการต่อสู้กับศัตรูคนยักษ์หลังจากนี้เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันนะว่าหลังจากนี้เนี่ยร่างคนยักษ์ทั้งสี่ของกลุ่มหมวกฟางจะต่อสู้กับศัตรูคนยักษ์ได้มันขนาดไหน ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ